สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราก็จะมา reaction โตเกียวรีเวนเจอร์ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม หรือตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับผมโอเคเราก็เดินทางมาถึงแบบใกล้จะจบแล้วเนาะอีกประมาณตอนหน้าใช่ไหมก็น่าจะจบแล้วสิสำหรับซีซั่นนี้เนาะ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้นเออ มันเป็นการระลึกความหลังของบาเออของจิฟุยุกับบาจิใช่ไหมเออว่าเจอกันยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็คาสึโทระแม่งก็เข้าสถานพินิจใช่ไหมหรือไม่ก็คุกไปเลยเออ น่าจะติดคุกประมาณสิบปีป่ะตอนนี้แล้วที่บอกประมาณนี้เนาะ ก็สงสารคาสึโทระนะที่แบบ เข้าคุกไปแต่ก็นั่นแหละมันก็สมควรเข้าคุกแหละแต่แบบก็สงสารมันอะ มันที่มันทำไปไม่ใช่แบบความต้องการตัวเองจริงๆแต่มันโดนปั่นประสาทเข้าใจป่ะเออ ในสงสารตรงนี้นะอืม โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม สถานพินิจโตเกียวอ๋อนี่คือต่อจากตอนที่แล้วป่ะใช่ไหม
懲役じゅうねんは覚悟しろって言われたよ。
อืม
もう逃げねえ。向き合わないといけない。あいつがそう教えてくれた。
死ぬなよ、カズトラ。
เหมือนแบบคาสึโทระมันจะตั้งใจฆ่าตัวตายป่ะใช่ไหมตอนตอนที่แล้วแบบดาเคน บอกเตือนบอกว่าอย่าฆ่าเราตายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
考えてることなんて分かってんだよ。自殺して詫びようなんて許さねえかんな。
เนี่ย
でも他にどうしたらいいか。
マイキーからの伝言だ。これからもお前は東卍の一員だ。
ใจจริงไมกี้ก็คงจะยังโกรธคาสึโทระนะแต่คงไม่คงไม่เกลียดอะตอนนี้ความคิดผมนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่บาจิแบบอยากให้ทำเนาะอืม
これでいいよな、
บาจิ
バジ。
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีสองพันห้า
カズトラ君、どうかお元気で。
อืม
タケミッチにもマイキーから伝言預かってるんだ。
ฮะ
マイキー君。
อะไร
ああ、次の集会はお前に大事な話があるから
ฮะ
絶対顔出せってよ。
จะชุมนุมเกี่ยวกับทาคิมิจิเหรอหรือว่ายังไงจะไล่ทาคิมิจิออกไม่น่าใช่ เมื่อกี้คิดอะไรอยู่ถึงพูดอย่างนั้นไปอะ
何のことだろう。
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
正直怖え。
ขอบคุณนี่ปะ ทำไมไม่คิดถึงคิดว่าเป็นการไล่ออกวะ อะไรขึ้นมาในหัวไม่รู้โทษทีนะ ตอนที่ยี่สิบสามจุดจบของสงคราม
で結局俺は何もできなかった。バジ君は死んじゃったし、
ก็ได้ทำอยู่แหละแต่มันนิดนึงอะเนาะ
マイキー君はカズトラ君を殺さなかった。だから。
นั่นแหละ
キサキに東卍が乗っ取られる未来は防げた。
ใช่แต่คิสกิยังอยู่ที่เดิมอยู่แหละ
どこ行くんすか？
俺んち、すぐそこだから寄ってけよ。
อ๋อฮะ
すぐそこって、え、ここがドラケンくんち？
うっせえな、いちいち。
いいな。
どこが？
シティボーイじゃないっすか。
ゴミゴミしてるだけだよ。
จำได้ว่าดาเคนแบบโดนทุบแม่ปล่อยไว้ที่นี่แล้วอะจำไม่ผิดตอนที่มันเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมตอนที่มันเป็นแรกๆอะที่เขาพูดเกี่ยวกับประวัติดาเคนอะอือฮึ
あ、あ、すみません、間違えました。
เอา
ただいま。
え？
ที่นี่เหรอ
帰宅早えな、ケンボ。いい不良になれねえぞ。
裏にあるおしぼり運ぶから手伝え。
ついでに休憩室の電球も変えといて。
ったく人使いあれえな。アリ、ちょっとそこの待合室で待ってて。
โอเคมาอยู่อย่างนี้แม่งรู้สึกเก่งๆไม่รู้ถ้าเป็นถ้าเป็นผมอะ
続点だ。
เออ
あの人、なんでずっと爪切ってるんだろう。
さて、トイレトイレ。
ご指名ありがとうございます。レミです。こちらにどうぞ。
ฮะ
え？あ、
ไปทาเคมิจิแม่งตอบตกลงเฉยเลย
かいね。
โอ้ย
先にシャワー浴びててね。タケミチくんタイプだから嬉しい。
これって童貞卒業という名のサプライズプレゼントをくれようとしてるのか。
タケミチくん、
เฮ้ย
入ってもいい？
เฮ้ย
いいのか
ไม่รู้อะจังหวะเนี้ย
タケミチ。
เซนเซอร์ใช่ไหมเนี่ย
ドラケン君、ありがとう。
โอ้
何やってんだてめえ。エミ、お前客ちゃんと確認しろや。
待合室私用で使うなバカ。
うぜえだろ。
โอ้โอ้ยทาเคมิจิเกือบแล้ว
両親いなくてさ、ここにいる奴らみんなに育てられたみてえなもんなんだ。
อืม
来いよ。
<laughs> ทาเคมิจิแม่งเกือบแล้ว
<laughs> ウケんだろう。マイキー以外の客はお前が初めてだ。
ここがドラケン君の部屋？
ああ、住めば都だぜ。
なんかドラケン君が大人っぽい理由が分かった気がする。
เข้าใจเนาะเออมันใช้ชีวิตอย่างนั้นตั้งแต่เด็กอะ
すげえ写真。あ、マイキー君だ。エマちゃんもいる。なんだかんだ大事にしてんすね。
うっせえ。
อือฮึ
みんな俺の大事な奴らだ。こいつらに何かあったらカズトラを殺したかった。
เข้าใจเข้าใจ
くねえことは分かってる。マイキーを止めてくれてありがとな。
อืมไม่งั้นแม่งชิบหายกว่าเนี้ยเพราะว่าดาเคนมันก็อยากจะให้คาสึระมันตายห่าไปเลยใช่ไหมความรู้สึกอะ
ドラケン君の気持ちわかる気がする。俺も大事な人のために頑張ってるから。それにしてもなんだかんだドラケン君もエマちゃんのこと好きなんだ。
อืม นั่นแหละ
頑張れエマちゃん。一途に思い続ければきっと叶うぞ。あれ？エマちゃん、今さ。えっ！
หืมหืมหืม
大好き、マイキー。
ฮะกอดกับเมกี้เหรอ
そんなバカな。
<laughs> ทาเคมิจิแม่งแอบไม่เนียนเลยเพื่อน
嘘だろエマちゃん。万が一にもドラケン君がこれを見たら。
โอ้โหมันจะขนาดนี้เลยเหรอวะ
てめえエマに何してくれちゃってんの。
俺のエマだし。
今日からてめえは俺の敵だぞこら。
ไม่ผมอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือเปล่าหรือว่าทาเคมิจิมันคิดไปเองว่ามันหลอนหรือเปล่าวะจากภาพเมื่อกี้
終わった。
หรือมัน
今度こそ
ยังไง
東卍最終決戦が勃発しちまう。
ฮะ
これは事件の匂いがしますね、
วัสันคุงนาโอโตะ
ワトソン。
とナオト。
驚かせてすみません。姉ちゃんと買い物してたら見かけて。
<laughs> とにかくドラケン君命のエマちゃんがあんなことするなんてありえない。何か裏があるに決まってる。
ใช่ใช่ใช่
そうだよね、タケミチ君。この謎は私が解いてみせる。ちっちゃんの名にかけて。
อะไรเข้าสิงวะเนี่ยหรือว่าปู่เป็นนักสืบวะขนาดพ่อเป็นตำรวจเลย
にはまりまくっててごちゃ混ぜ。
อ๋อ
二人とも早く、あとつけないとだよ。あーん。
ข้างนักสืบ
うまい。
<laughs> でしょ。いたまえワトソン君。エマちゃんのあの目、
ฮะ
あれは絶対恋してる目。
すげえ説得力だ。確かに恋してる目だ。
โอ้
不潔。どこ見てるのよ。
อ่า
あれ、タケミチじゃん。あ、
อ้าวไอ้เพื่อนไทมิจินี่หว่าที่มันอะไรวะระบำผีเสื้อหรือว่าระบำต่อวะ
山岸。
<laughs> จำท่าไม่ได้
エマという女の噂は聞いたことがある。マイキー君の家から二人仲良く出てくる姿がたびたび目撃されている。時刻は決まって早朝。
อือฮึ เช้าตัว
これは確実にお泊まりからの翌朝コースで間違いない。
แล้วมึงรู้เรื่องนี้ได้ไงวะเป็นญาติกันอย่างนี้หรือเปล่าอยู่บ้านด้วยกันอย่างนี้เหรอ
これはもう完全なる二股です。
คบซ้อน
そんな。
きちんと確かめなくちゃ。もし本当ならドラケン君がかわいそ
<laughs> ใช่แต่ใจเย็นใจเย็น
ケン君がこれを知ったらやばい。
น่า ทำไมภาพมันน่ากลัวจังวะ
なんでここにいるの？
เดินแม่งอ้าแขนมาอย่างเงี้ยโอ้
誰がかわいそうだ
โอ้โหแม่งหน้าแม่งโคตร เฮ้ย ฮิน่า
あ、ひな？
โหแม่ง
一体どういうことなのか説明してください。
ฮะ
エマとマイキー。
ドラケン？
終わった。お前、妹の誕生日付き合ってんの、
ฮะ
マイキー。
น้องสาว
俺、知らなかったっけ、タケミッチ。
น้องสาวเหรอ
マイキーとエマは兄弟なんだ。
อ๋อ
母ちゃんは違うけど。
อ๋อคนละแม่
あれ、ひなには前行ったけどな。
それと山岸か。
ไอ้พวกนี้แม่งมั่วหมดเลยเหรอวะ
パフェ美味しそう。
俺、誕生日おめでとう。よう済んだし帰るわ。
อ๋อ เออแม่งดูแบบ แม่งสรุปเป็นพี่น้องกันผมนึกว่าน่าจะเป็นประมาณญาติอย่างนี้เฉยๆนะแรกๆอะ
うまくいくといいね、あの二人。
うん。
タケミチくんとひなもうまくいくといいね。
เออ นาโอโตะ
うん。
อ้าวแล้วนาโอโตะอยู่ไหน
あれれ、
อ้าว
俺らのこと忘れてるよな。
見てられませんね。
อ้าว น่าสงสาร
またね。
三ツ矢。
มิสุยะคุงเหรอ
おい、タケミッチ。
โห
く
โอ้ยแม่งอย่างกับยากุซ่าเลยทรงอะ
お前、三ツ矢に呼び出されたんだろ。
แม่งทรงแม่งน่ากลัวจังวะ
三ツ矢君と同じ中だったんすね。
ああ、同じ中学で同じ隊。なんか文句あっか。
ครับ <laughs> ไม่มี แม่งมันขู่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
林くん、また部長をたぶらかしに来たの？
ฮะเอา
俺は。
大体何その格好。そんな服着てるから先生に目をつけられるんだよ。
เอา ไปยังความเข้มมึงหายไปไหนหมดแล้วเพื่อน
部長、また林くんが。
ประธาน
三ツ矢君？
เป็นประธานเหรอ
私、部長以外の不良は嫌いです。
เอา
部長、これ見てください。
部長、こっちもお願いします。
โห
手芸部の部長？
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นประธานคหกรรม เอ้ยเหมือนมีตอนหนึ่งที่เขาบอกว่ามิสยะเป็นคนเย็บผ้าเองอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าส่งมิสยะไปเย็บอะไรประมาณนี้ป่ะ
怪我しないように気をつけろよ。
すぐできるってなんか作ってるんすかね？
特服だよ。
ชุดแก๊ง
え？
喜べよ。お前の特服、三ツ矢直々に仕立ててくれてんだよ。初期メンバー以来だよな、三ツ矢。
โอ้ ฮะ โอเคโห
絶対俺が仕立てたかったんだ。
โอ้ แม่งทำไมใครทาคิมิ พูดไม่ชัดเลยน่ะทำไมทาคิมิจิแม่งได้แต่ของดีๆวะ
俺が勝手にやってることだ。できた。
เสร็จแล้ว
明日の集会が楽しみだな。
อือฮึ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าวันนี้เหรอวะ
早くしろやタケミっち。
なんかこっぱずかしいっすね。
さあ、お披露目だ。
โอ้โหแม่งเปิดตัวทาคิมิจิเหรอ คิสกิอีเวนเห็นหน้ามันทีไรได้แบบ โหแม่งจ้องที่ทาคิมิจิหมดเลย โห เอาว่ะ เข้าอยู่นะเออ
花が来た。
โอ้โหแม่งทุกคนแม่งเพ่งไปหมดเลย
似合ってねえな。
ไอ้ก็เข้าอยู่นะ
ですよね。
改めて東京卍会へようこそ。
โอเค
はい、よろしくお願いします。
集会始まんぞ。
โอเค หืมเห็นมือฮัมมะ อ๋อไอ้ฮัมมะใช่ไหมหัวเออฮัมมะจริงด้วย
ほんまに
จิฟุยุ
千冬。
มีอะไรอ่ะ
今日の集会はあれんぞ。
เดือดแน่เออ
血のハロウィンの総決算だ。
จะปิดบัญชีอันนี้หรือว่าไง โอ้ยจบโอ้ตอนนี้มีข้อสงสัยอยู่ว่ามันจะจบประเด็นเรื่องนี้ยังไงตอนนี้ผมคิดอยู่นะ คือแบบ ซีซั่นนี้ใกล้จบแล้วอีกหนึ่งตอนแล้วมันจะจบประเด็นยังไงวะ คือรู้อยู่แล้วว่าไงเรื่องนี้ก็ไม่จบแน่นอนแต่แบบ มันจะเคลียร์ประเด็นฮาโลวีนนี้ยังไงวะยังคิดไม่ออกเลยอีกหนึ่งตอนเองนะเว้ยมันจะต้องเคลียร์ใช่ไหม ซึ่งผมว่าน่าจะเคลียร์ใน อี พี หน้าแล้วเพราะว่าเขาแบบจบที่ตอนหน้าพอดีเงี้ย แต่ชุดทาเคมิจิแม่งเท่จริงเลยใส่ไม่เดินแบบโอ้โห เก๊กใหญ่เลยแม่งทุกคนแม่งมองที่ทาคิมิจิหมดอะมัน ตัวเป็นตัวสำคัญที่แบบ อะไรนะเหตุการณ์แปดสิบสามแล้วสักอย่างนี่มันแบบช่วยดาเคนเนาะกับฮาโลวีนเลือดใช่ไหม ก็เป็นคนหยุด ให้ทุกคนตาสว่างเลยโอ้โหแม่งเป็นผลงานทาคิมิจิหมดเลยเออ โอเค เราขอพูดตั้งแต่ตอนต้นๆก็คือแบบยังไง ทาคิมิจิแม่ง ไป เที่ยวบ้านดาเคนเนาะแล้วทาคิมิจิแม่งก็เกือบจะอันนั้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ถ้าดาเคนไม่มาผมว่าทาคิมิจิแม่งเรียบร้อยแน่นอนเออ แล้วก็อืม ยังไงก็มาเห็นเอมม่ากับไมกี้ซึ่งแรกๆผมนึกว่าจะเป็น ไม่คิดว่าจะเป็นแฟนกันหรอกนะแต่แบบ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่น้องกันแรกๆนึกว่าจะเป็น ญาติห่างๆหรือว่าเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้มากกว่าเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม คิดอะไรทรงประมาณนั้นเลยก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพี่น้องคนละแม่อะไรประมาณนี้กันอืม โอเค ถือว่าสนุกอยู่ อี พี นี้อืมตอนเปิดตัวทาคิมิจิแม่งก็เท่จริงนะเออเงี้ย โอ้โห โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย